สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง apptarot Pick a Card วันนี้หัวข้อที่ว่าทำไมเขาเงียบไป จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม ถ้าเลือกได้แล้วมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง เขาเงียบไปเพราะว่าช่วงสำคัญของเขาเกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเจริญก้าวหน้าทางด้านการงานทางด้านการเรียน หรือว่าการเดินทาง แต่คุณคือคู่รักของเขา เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณ ขอให้คุณอดทนรอ และเขาจะรีบมาหาคุณทันทีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองทำไมเขาเงียบไป เขาเงียบไปเพราะว่าคุณตัดขาดความสัมพันธ์นะคะทำให้เขาไม่มั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะเริ่มใหม่ แต่ถ้ามีจังหวะที่ดี เขาจะติดต่อเข้ามาหาคุณ และเขาจะหาช่องทางเพื่อเสริมสร้างสัมพันธ์ครั้งใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามทำไมเขาเงียบไป เพราะว่าเขาไม่มีอิสระในการติดต่อหาคุณนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไปไหนมาไหนไม่ได้ และเขามีทางเลือกที่ดีคือการไม่ติดต่อคุณ เพราะจะทำให้กาลเวลานั้นช่วยให้คุณลืม และเขาก็เลือนหายไปจากความทรงจำของคุณค่ะ